มีไหมใครเป็นบ้างไหมเนี่ย ตรงนี้นะ ตัวนี้ฮะขึ้นเป็นลำเลย อันนี้ middle scalene นะครับ เหมือนเดิมนะครับมือเหมือนเดิมเก็บค้างนิดๆแล้วก็เงยแบบนี้ anterior scalene เห็นไหมฮะคอหัวติดกำแพงแบบนี้แล้วก็ในคนที่มีอาการปวดที่บริเวณแขนเนาะบางทีก็จะชาที่มือนะครับอาจจะมือชาที่บริเวณนิ้วก้อยหรือเมื่อยแขนเวลาที่ยกแขนขึ้นเป็นเวลานานนะครับมันจะมีโรคอยู่โรคหนึ่งครับเราเรียกว่ากล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทนะครับโรคนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่ต้นคอนะ เป็น Thoracic Outlet Syndrome เราเคยทำซีรีส์ของการรักษาโรคพวกนี้แล้วด้วยนะครับปัญหามันมาจากการที่เราอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมครับอยู่ในท่าที่ไหล่ห่อคอยื่น จริงการกดทับเส้นประสาทของกล้ามเนื้อที่บริเวณคอกับรักแร้เนี่ยจะมีอยู่หลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อที่ต้นคอกล้ามเนื้อในช่วงหัวไหล่หรือว่าตัวไหปลาร้าเองหรือว่าแม้กระทั่งใต้สะบักแล้วก็ด้านหลังสะบักไปจนถึงข้อศอกเยอะมากในร่างกายเรามี60กว่าจุดนะครับซึ่ง มันมีโอกาสทำให้เราเกิดอาการปวดชาที่บริเวณมือนะครับทีนี้โรคนี้วันนี้จะมาสอนก็คือปัญหาของกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอก็คือ scalene กล้ามเนื้อตัวนี้จะอยู่ชั้นลึกมากนะครับติดกับกระดูกสันหลังแล้วก็ ทำหน้าที่ในการอย่างนี้นะฮะเขาจะมี3 part ด้วยกัน part หน้าก็คือ anterior ก็จะก้มคอลงอย่างลักษณะนี้อีกอันหนึ่งก็ เป็น middle คือตรงกลางแล้วก็ posterior เขาก็จะเงยในลักษณะนี้ดังนั้นถ้ายืดแบบเดียวกันเลยครับ anterior middle และ posterior ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นปัญหามาจากพวก TOS ตัวนี้เราเป็นโรคนี้หรือเปล่าหลายท่านจะงงวิธีการตรวจก็เดี๋ยวผมให้วิธีการง่ายๆแบบนี้ เราลองชูมือขึ้นมา แบบนี้นะครับแล้วก็ตั้งศอก90องศาแบบนี้นะแล้วก็ เห็นไหมฮะแอนไปในลักษณะนี้ แบบนี้นะ แล้วก็กำมือแบมือไปเรื่อยๆ3นาที 3นาทีนะครับถ้าเรารู้สึกว่า ผ่านไป3นาทีแล้วเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามือเราโอ้ยเมื่อยมือเมื่อยแขน ข้างที่มีอาการนะจะเมื่อยมากข้างที่ไม่มีอาการจะรู้สึกเมื่อยนิดหน่อยนะครับถ้าเมื่อยนิดหน่อยไม่ใช่นะแต่ถ้าเมื่อยมากเนี่ย เราสงสัยละอันที่2อาการที่เกิดขึ้นก็จะมีอาการชา หรือ มือเย็น หรือทำไมผมทำแล้วผมรู้สึกว่ามันชา <laughs> นะครับมันอาจจะตึงมากก็ได้พวกนี้มือเย็นชาหรือปวด จะเป็นปัญหามาจาก Thoracic Outlet Syndrome หรือว่าตัว TOS ตัวนี้นะครับโรคนี้เขาชื่อว่า Thoracic Outlet Syndrome นะ ทีนี้ ถ้าเราเทสแบบนี้แล้วมัน positive หมายถึงว่ามันมีอาการอย่างที่ผมบอกนะครับเราจะจัดการอาการนี้โดยการยืดกล้ามเนื้อมัดนี้ก่อนนะจริงๆมีหลายท่าเลยนะครับเดี๋ยวจะสอนสัก3ท่าแล้วกันนะวิธีการท่าที่1เอานั่งดีกว่าเนาะเพราะว่าหลายๆท่านคงจะนั่งท่าที่1มีไหมครับใครที่เคยมีปัญหาอาการชาแต่ไม่รู้ว่ามันชามาจากไหล่หรือมันชามาจากแขนนะครับหรือมาจากคอปวดไหล่ก็ไม่ใช่ยกไหล่ได้สุดนะ ปวดแขนก็ไม่ได้ปวดแขนนะแต่ว่ามีอาการชาและอ่อนแรงมีไหมฮะถ้ามีลองคอมเมนต์เข้ามานะ อ่ะทีนี้เวลาเราจะยืดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับให้เราใช้แบบนี้นะแขนนะจับไว้ที่สะโพกแล้วก็ใช้มือนะดึงศีรษะในลักษณะนี้ อันนี้คือเราจะยืด middle scalene ก่อน เนาะเห็นไหมคอจะคล้ายๆกับ upper trap นะแต่ว่าจะต่างกันคือเราจะคอตรงต้องดูด้านข้าง คอผมจะตรงขึ้นนิดนึง เนาะ upper trap เนี่ยตรง เน้นไปที่สะบักนะ แล้วก็เอียงเห็นไหมแต่ถ้า scalene เราจะตรงหมดเลยแล้วคอก็จะรู้เก็บคอเก็บคางนิดๆแล้วก็เอียงคอมาด้านนี้ย่อนไหล่ลงนะครับย่อนไหล่ลงแล้วก็เอียงคอ มันจะตึง เห็นไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตแกะดู มีไหมใครเป็นบ้างไหมเนี่ย ตรงนี้นะ ตรงนี้ฮะขึ้นเป็นลำเลย อันนี้ middle scalene นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวไว้รอบต่อไปผมจะสอนแก้ตัวอื่นของ middle scalene แล้วของ scalene ทั้งหมดนะ นวดด้วยแล้วก็การออกกำลังกายปรับโครงสร้างมันด้วย ถ้าใครอยากได้อยากให้ทำก็ คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันถ้าอยากให้ทำนะถ้าไม่อยากให้ทำก็เดี๋ยวไว้ นานๆค่อยทำ <laughs> อยากรู้ก็คอมเมนต์นะครับอันนี้คือ middle scalene โอเคไหมนะครับเวลาเราเป็นถ้าเป็นในเนี้ย positive ถ้าอันเนี้ยเราเห็นอาการปุ๊บเราก็มาทำท่าพวกนี้ได้เลย middle scalene ยืดค้างไว้30วินาที นะครับทำ 3-5 รอบสัก3รอบก็ได้ถ้ามันรู้สึกว่า มันไม่มีอาการอะไรไม่ชามากขึ้นถ้าทำแล้วรู้สึกชาก็ไม่ต้องทำนาน ทำสัก15วิก็ได้แต่ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันตึง มันรั้งแล้วทำเสร็จรู้สึกเบาเงี้ยให้ทำ30วิ นะครับ3รอบหรือ5รอบก็ได้ ได้นะ middle scalene ผ่านไป anterior scalene นะด้านหน้า scalene ด้านหน้ามาจับที่ บริเวณไหปลาร้านะครับ วิธีการให้หันหน้าไปด้านตรงข้ามนิดนึงแล้วก็เงย เหมือนเดิมนะครับมือเหมือนเดิมเก็บคางนิดๆแล้วก็เงยแบบนี้ anterior scalene เห็นไหม ขึ้นไหมเนี่ย น่าจะเห็นนะคอผมไม่ค่อยมีแฟตแล้ว ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนนะ BMI เยอะนี่คือคอแฟตเยอะมองไม่เห็นเห็นไหมฮะ เห็นลำขึ้นไหมฮะ ประมาณนี้นี่คือ anterior scalene 30 วิเหมือนกันหายใจเข้าลึก เวลา stretching เวลายืดนะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาวร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ผ่อนกลับมานะเอาใหม่นะ หันหน้าฟื้บไปนี้45องศาเงยคอเอียงคอไปด้านตรงข้าม นะครับแขน drop ลงมานะ ตึงมากเลยครับตอนนี้ตึงแล้วก็ ตรงนี้จะขึ้นเป็นลำ anterior scalene นะครับ พอได้ไหม พอได้ไหม3มัดนะครับ3มัด โอเคไหมครับพอได้เนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับ posterior ด้านหลังนะด้านหลังเมื่อกี้เราตรงกลางแล้วด้านหน้าไปแล้วด้านหลังทำไงด้านหลังเราทำอย่างนี้ครับคอตรงเก็บคางเหมือนเดิมดูด้านข้าง หลังตรงเข้าใจคำว่าหลังตรงนะหลังตรงแอนอกขึ้นเก็บคางนิดๆยืดตัวขึ้น แล้วก็หันหน้าไปด้านนี้หันหน้ามาด้านตรงข้าม ก้มคอลง แล้วดึงใช้มือดึงร่วมด้วยก็ได้นะครับ จะตึงทางด้านนี้แหละฮะ นะครับ posterior มันจะลงไปถึงกระดูกซี่โครง 1-2 เลยนะครับ แล้วก็ผ่อน คือถ้าเราอยู่ในท่าที่ไม่เหมาะสมนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีอาการปวดได้ แล้วก็มักจะทำให้ มีอาการชาลงแขนปวดลงแขน ผมเจอเคสหนึ่งเขา เป็นอาการปวดแบบปวดมากๆเลย คือแค่ขยับต้นคอนี่แป๊บแป๊บลงแขนเลยคือมันอักเสบมาก นะครับในช่วงนั้นเราอาจจะใช้เครื่องมือทางกายภาพเป็น พวกความร้อนความไฟฟ้าหรือว่าอัลตราซาวด์ในการช่วยลดการอักเสบรวมไปถึงอาจจะต้องใช้ยา นะครับ พวกนี้นะก็มีน้อยนะคนเป็นแต่ก็มีคนเป็นเยอะอยู่หมายถึงว่ามีอยู่ไม่ใช่ไม่มี นะครับจะเป็นกลุ่มคล้ายๆกลุ่มออฟฟิศซินโดรมนะครับโอเคไหมอันนี้คือ posterior scalene นะหันหน้าไปด้านนี้ก้มคอลงนิด ตึงอะนะครับจะ ด้านหลังอะมาด้านหลัง จะเป็นแถว กระดูกต้นคอล่างๆนะเห็นไหมขึ้นเป็นลำเลยเห็นไหมชี้ เห็นไหมเป็นเส้นเลยนะ อันนี้คือกล้ามเนื้อนะไม่ใช่หลอดเลือด <laughs> นี่กดเร็ว ไม่ใช่หลอดเลือดนะฮะมันไม่เต้นถ้าเราจะนวดเราก็นวดตรงนี้ไว้เดี๋ยวมาสอนนวดดีกว่าเนาะ3ท่าลองไปทำดูตรวจร่างกายแล้วประเมินแล้วมีใครเป็นอยู่ไหมลองเป็นแล้วลองทีสแบบนี้3วันดูนะว่ามันจะดีขึ้นไหมถ้าถูกมันต้องเบานะถ้าไม่ถูกแสดงว่า มันไม่เบาแล้วนะอาจจะหนักขึ้นนะครับอีกนิดนึงผมแถมให้ท่าหนึ่ง ขอดูตรงนี้ ควรจะต้องทำการเขาเรียกว่า correct posture หมายถึงว่าทำให้ตัวเราอยู่ในท่านี้เป็นเวลานานนะครับไหล่ห่อคอยื่นพวกนี้มันจะทำให้แบบกล้ามเนื้อมันช็อตมันยื่นด้านหลังยื่นมันไม่ตรงอ่ะกระดูกสันหลังไม่ตรงเราต้องจัดโครงสร้าง จริงๆผมอยากจะสอนเรื่องปรับโครงสร้างนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยชอบยืดมากกว่า แต่อยากให้รู้เลยว่าการปรับโครงสร้างการฝึกให้แข็งแรงสำคัญมากถ้าอยากหายขาดต้องทำ เราจะแค่สบายชั่วคราว ไม่ได้เราพอเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วเราก็ต้องมาบริหารให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับวิธีการพูดเยอะ หลังติดกำแพงคอหัวติดกำแพงแบบนี้แล้วก็ชิดตัวลงไปแบบนี้ นะทำตัวให้แตะกับกำแพงไว้อย่างเงี้ย ค้างไว้30วิ นะครับเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ผ่อน นะยืนตัวให้มันชิดๆกำแพงเหมือนตัวเราติดกำแพงแบบเนี้ยถ้าคนที่แบบออฟฟิศมากๆเนี่ย ทำอย่างนี้เรารู้สึกล้าแล้ว นะครับ <laughs> แล้วก็ลองมาทำแบบนี้ดูแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยววันหลังจะมาสอนให้พวกไหล่ห่อคอยื่นพวกนี้หายแน่นอนถ้าทำ ผมท้าเลยทำสัก30วันลองดู นะ ถ้าทำได้ <laughs> ขนาดผมทำผมยังล้าเลยนะ คือต้องทำอะครับ ถ้าจะแบบไปเข้าร้านนวดไปทำกายภาพไปจัดกระดูกแต่สุดท้ายไม่ออกกำลังกายเลยสุดท้ายเดี๋ยวก็กลับมาปวดอีกอยู่ดี ไม่จบ สู้เจ็บแต่จบดีกว่านะโอเคพอได้เนาะนะครับก็อยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องอะไร inbox ไม่ใช่ inbox คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวตามอ่านทุกคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ไหนที่เรายังไม่ได้ทำคลิปแล้วว่าคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาทำคลิปสอนทุกท่านนะครับกับรายการรักษาให้ตรงจุดนะครับแล้วก็ยังมีรายการเคล็ดลับลดปวดกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกนะ จะเป็นคลิปที่ใช้กล้องดีๆนะพวกนั้นก็จะชัดกว่านะครับสามารถไปตามดูได้ใน YouTube Channel ของเรากด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook เราก็มีสามารถกดติดตามพวกเราไปได้นะครับ มีคำถามอยากปรึกษาแนะนำปรึกษาทาง LINE ของเรานะครับ LINE OA @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกนะครับ เป็นคำถามแบบใส่รายละเอียดให้แล้วก็อธิบายให้เราพอเห็นภาพหน่อยนะครับถ้าถามแค่ว่า ปวดหลังทำอย่างไรอย่างเงี้ยจะขอคลิปเงี้ยได้เราก็จะส่งคลิปที่เกี่ยวกับอาการปวดหลังหรือว่าโรคนั้นๆได้นะครับหรือว่าถ้าท่านที่ไปตรวจร่างกายมาแล้วรู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเราก็สามารถจะขอคลิปวิธีการรักษาเหมือนเนี่ย TOS อย่างเงี้ยเราก็สามารถขอคลิปพวกนี้ได้ครับผมทำคลิปไปเยอะมากนะครับถ้าใครอยากจะรักษากายภาพบำบัดโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 เป็นการรักษาทางกายภาพบำบัดนะเราไม่ได้ขายยานะครับ หลายท่านทักเข้ามาขอซื้อยาหน่อยไม่มีนะครับคือ น้องเมย์ที่เป็นหมอยามาตอบเนี่ยก็ไม่ได้เปิดร้านขายยานะ <laughs> เราให้ความรู้เรื่องยาครับแต่ว่าส่วนถ้าอยากจะใช้ยาอยากจะ ซื้อยาเนาะก็ต้องไปหาเภสัชกรหรือไปหาคุณหมอดีกว่านะครับเราจะต้องตรวจประเมินด้วยไม่ใช่ดูจากวิดีโอแล้วซื้อได้เลยนะครับอันนี้ไม่แนะนำให้ไปตรวจก่อนเราจะได้รู้ว่าเราเป็นโรคอะไรแล้วรักษาถูกหรือยังเนาะโอเค คอมเมนต์ไว้ครับแล้วเดี๋ยวจะตามอ่านทุกคลิปทุกคอมเมนต์นะแล้วก็ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใครเอาไปใช้แล้วเป็นยังไงใช้แล้วมันเจ็บเงี้ยก็เล่าให้ฟังหน่อยผมจะได้รู้ว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวมาสอนเทคนิคใหม่ๆให้โอเคนะครับแล้วพบกันไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับท่านที่อยากมีความรู้เรื่องสุขภาพสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดเห็นก่อนใครท่านจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของพวกเรานะครับส่วน YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับสุขภาพให้ท่านทุกวันเลยนะครับส่วนท่านที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ LINE เข้ามาได้ที่ LINE OA ของเรานะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic @บัณฑิตคลินิกครับ ส่วนท่านที่ต้องการจะรักษาด้วยกายภาพบำบัดสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 สามารถนัดหมายได้ทั้ง2สาขาของพวกเราเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.